สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เห็นได้
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ มีของมาส่งบ้านพี่ก้อยอีกแล้ว
ขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะที่สั่งของล็อตใหญ่มาให้เลย นะครับ มันคืออะไรนั้นเรามาลุ้นกันนะ โอเค นะ เดี๋ยวเข้านี่เลย
น่าจะไทยวัสดุ
มีรถคันนี้ที่หัก
ไปแล้วไปแล้วหน้าช่วย
สายไฟเรา
จะกระดันขึ้นแล้วเฮ้ย เปะไว้ดิบคนลวดอัตเมอดิ เงียม สวัสดีครับ
ดีครับครับ นี่เด้อครับเอามาดีเด้อ
ครับผม ไฟดังเข้านี้ได้บ่ครับ
ได้ค่ะได้
ซ้ายขวานะพี่น้องเอ้ย
เกาเหลาเนื้อไม่ต้องปรุงให้คือปรุงอิดเอานะอีกเครื่องปรุงโอนนะ ทางสคีลนมกว่า <laughs> เออสั่งที่โฮมโปรสกล
เอาไปอีกหน่อยก่อนนะครับ รอบที่สาม
ของมาส่ง
จัดหนักจัดเต็มจริงๆบ้านหลังนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่เมตตาบ้านหลังนี้ นะเดี๋ยวเราคงจะเอาขึ้นบนบ้านเลยแหละ ถึงเทิงเลยนะครับ
นี่บอเพิ่นสอนนี่บอ
นี่แหละ ย่างได้อยู่บ่ได้อยู่ดอก
<laughs> คอยย่างเด้อ <laughs> บ่แม่นหยังล่ะ
น้ำหนักเข้าใกล้เคียงกันอยู่ดอก
มันบ่อาหารดอกแต่ว่าเฮาย่านเฮาก้าวพลาดนี่นะ
แถวนี้เลยครับ
<laughs> เออ
<laughs>
เฮาบ่ได้ย่านดอกอันนั้นเฮาย่านเฮาก้าวพลาดอะนะ
เอิ้นบังคับหน่วยแล้วนี่ <laughs> จุ๊บไปแล้วเจ้า
โอ้ไม้ฝามาส่งนะพี่น้องเอ้ยไม้ระแนง อันนี้น่าจะเป็นไม้ระแนงแบบ สำเร็จรูปเลย นี่นะท่านแบบสำเร็จเลยไม่ใช่เป็นไม้เนาะ เป็นไม้ฝาแต่เป็นระแนงนะท่าน เอาไว้ใส่ประดับด้านหน้านะพี่น้องเอ้ย สวยงาม
โอ้ยฮ้อนน้ำแดดเมื่อยน้ำแดด ดีๆได้อย่าก้าวพลาด <laughs> เออ
ผ่านงานเขาแล้วเนาะ
ไปทางไหนต่อเนาะบัดนี้ หรือว่ามีเจ้าเดียวนี่หรือบอก
หน้าหว่าครับผม
โอ้นาวาส่งมาแล้วบอกหรือว่ายัง
ย่างเลย
โอ้แลนมาไกลก่อนเนาะ
ครับผม
โอ้นาวาก็ทำไปเหมือนเดิม
บ่ได้ย่านหยังละบ่ได้ย่านละเล็กฮักย่านก้าวพลาด
ไม้ฝานะพี่น้องเอ้ย ไม้ฝากี่มัดเนาะนั่นคือหลายเนาะ10 มัดบอก ไม้ฝาน่าจะ10 มัดนะ นี่ไม้ระแนง2 มัดนะ โอ้ไม้ระแนง
แปดหรือเปล่านั่นน่ะ
โอ้ไม้ฝาโอ้ทีเดียวสองเลยบอกโอ้แน่นอนมาทานอีหลี
10น่ะ
โอ้
หนักใช่ปะ
เพิ่งเคยเห็นยกสอง
เออจบดีจะได้ก้าวพลาดจังวะ
ลุกมาเนาะ
ปกติเขา
<laughs> เออ
อันยกทีละอันอันนี้ยกทีละสอง
นี่สองดีๆได้ทาผู้ข้างล่างน้ำได้
เดี๋ยวเลย
ล่างเหนียวนะ
นานแล้วเพิ่นว่า
นี่นะเอาไว้ข้างบนบ้านเลยท่านเพราะว่า มันเดี๋ยวฝนตกอะไรกัน
พายุมาวันที่3นี่พายุมานะที่สันน่ะ
เลย ในส่วนของเวลาฝนตกอะไรจะต้องมาบนหาที่คลุมอีก บนซะเลยจบปัญหาโอ้ ไม้ฝาก็ใหญ่มาแล้วน้องเลย ขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีมากที่ตามครับ
10 มัดเนาะ
งานใส่กันเลย
คอยได้ผู้ข้างล่างได้
เดี๋ยวน้ำหนักไปเรียนเรา
ข้างล่าง
จ้า
ต้มไก่นี่คือผักเนาะ
แม่
น่า
ต้มไก่ห้องนี่
เอาผมบานะ
ว่าไปแล้ว
ต่อมาผมเขียวเลย
เป็นคนตกไก่นะ มันจะไฟฟ้าต้องแล้ว
หาเขาวันตะวัน จะต้องไปละป้อนไปเบิ้งมา
กินแล้วต้มไก่เนาะ
1 2 3 4 5 6
10 เพิ่นว่า
8 9 10 โอ้10 เหมือนเดิม รอบนี้น่าจะ10 ท่าน
นั่นไปคนนี้จะต้มไก่กันนี้
เนาะ
การจะดีกับใครร้องยำอยู่รถ
เออบอกว่า
ออกมานี่แล้วคนประกาศ
เอา
นานสิบปี
อากาศดีเกินเลยเฝ้า
อะไร ไปรอดนะ ไปก่อน แข็งเด้อ
คืนมาทานอยู่10บินนะ แม่นบ้านสูงในบ้านดีที่นี่เลย อันนี้บ้านปกตินี่ อยู่ชีวิต เป็นอยู่ในโครงการสร้างบ้านให้ฟรี
การบ้านไปบ้านพี่ป่ะ
มันต้องยากจริงๆ ส่งของมาจากตรงนี้ อันนี้สร้างให้ฟรีครับจากทีมยูทูบเอฟซีโลก
ครับครับ
เหงื่อแตกเลยวันนี้กินต้มไก่วันนี้เหงื่อแตกหนักเลยนี่
เหมือนมีของนอกเหนือจากไม้ฝาอีกนะท่าน
เขาสั่งแอร์เนาะ แอร์ไอ้น้ำบ่นะ
ของที่มาส่งเพิ่มเติม
อาการร้อนเนาะเขาสั่งแอร์ไอน้ำเนาะ นี่นะคะ มีของ มาส่งขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เมตตาบ้านหลังนี้นะ ถ้าไม่ผู้ใจดีก็ไม่มี FC ก็ไม่เสร็จนะบ้านหลังนี้
จริงเนาะ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ปลั๊กไฟ